วยังจะต้องติวอำเภอด้วย
มาดูกระเป๋าค่ะ cross body กันนะจ๊ะ
จะให้ในอำเภอ 51 อำเภอและสถานีตำรวจใน 16 สถานีมาพูดคุยกัน
เพิ่งรับพัสดุตะกี้เลยอ่ะ
เราเสนอว่าภายใน 6 เดือนยาเสพติดต้องจบให้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแต่มหามาตรการถือว่าถ้าวางไว้
คอลเลกชัน คอลเลกชันคริสต์มาส
6 เดือนจะต้องเห็นการที่ดีว่าชัดเจนห้ามเห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนในทางที่ดีขึ้นผู้กำกับก็ต้องรับผิดชอบ
แต่มาจะปีใหม่แล้วไม่ทันคริสต์มาส พายคริสต์มาสปีหน้านะคะ คริสต์มาสปีหน้าแทนแทนแทน แทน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 
วันที่ 20 มกราคม ที่จะมีการคุยกันจะมีรองนายกรัฐมนตรี
อุ๊ยดีอ่ะ หมอสั่งมาใบหนึ่งแล้วเป็นอะไรนะ
จะมีนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงกระทรวงมหาดไทย
โรแลนดาร์ก นอนได้3 ชั่วโมง
กระทรวงยุติธรรมผบ.ตร. ปปส.
ไม่รู้สึกตื่นอาจารย์ยอ
ตัวแทนกองทัพก็จะพูดคุยกันเพื่อที่จะหาทางร่วมกันนะคะแล้วก็เชื่อว่า 6 เดือนนั้นคงจะเห็นอะไรชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ดเสียง มันหมด ที่เปไว้อะค่ะ อันนี้น่ารักอะ คุณผู้ชมทั้งหลาย
โดย 20 มกราคมนั้นคงจะเห็นรายละเอียดนะคะ
น่ารักจุงจุง
ส่วนเป็นไปได้หรือไม่ที่จะใช้นโยบายปราบปราม
น่ารักจุงจุง
แบบเด็ดขาดเหมือนกับสมัยที่นายทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี
น่ารักจุงจุง
นายภูมิธรรมบอกว่าตนคิดว่ามีการพูดถึงข้อมูลการปราบปรามยาเสพติดสมัยนายทักษิณที่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงการค้ากันไม่ใช่ว่ารัฐเป็นคนทำผู้ค้า
แบรนด์ดิ ไม่ใช่ค่ะดิสนีย์นะคะ ดิสนีย์ น่ารักจุงจุงมีแบบนี้นะคะ มีหลายลายนะ ใครสนใจลายนี้ก็ขมคอเลยอ่ะมันเป็นไอ
ก็ ฆ่ากันเองก็มีฆ่าต่อตอนเองก็มีนะคะเราเองก็ไม่อยากที่จะเห็นการทำลายมนุษย์ด้วยกันแบบนี้เพราะว่ามีกระบวนการยุติธรรมเป็นผู้ตัดสินอยู่แล้วแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะความเด็ดขาดนั้นไม่ได้หมายความว่าต้องใช้มาตรการความตายอย่างเดียวแต่เมื่อเห็นต้องจับและดำเนินการข้าราชการคนใดเกี่ยวข้องก็จะต้องรับผิดชอบจัดการให้เด็ดขาด
เคมีในพลาสติกอ่ะ ใส่ telephone อ่ะ สบาย ที่หมอซื้อใบนู้นอ่ะ 2-3 เครื่องใส่ไปสิถ้าบางๆแบบเนี้ยรุ่นเฉียบๆแบบเนี้ย 3เครื่องสบายๆกระเป๋าตังค์ใบเล็กๆใส่ได้นะ สายสะพายสีอะไร green green green
ยอมให้มีเรื่องความตายไม่ได้
สีเขียวสวย พี่โอเข้าไปไหนอะพี่โอ
ดังนั้นต้องพยายามหาผู้ที่ทำร้ายที่ออกนอกกระบวนการยุติธรรม
กว่าจะคุยกับเคอรี่รู้เรื่องตะกี้
ก็จะต้องจัดการให้ได้แล้วก็เชื่อว่า
มีคนมาส่งแทนนะไม่ใช่น้องคนประจำ
จะเด็ดขาดเหมือนที่เคยประสบความสำเร็จในสมัยนายทักษิณแต่ต้องดูกระบวนการจัดการปัญหาให้รอบคอบนะคะไม่ให้บานปลายส่วนระยะยาวนั้นต้องคิดต่อว่าเสร็จแล้วจะทำอย่างไร
เธอมีหวัง ขึ้นมา
ซึ่งทหารต้องเข้าไปช่วยเรื่องของศูนย์บำบัดอบรมบ่มเพาะ
ไม่อยากลืมตา ไม่อยากรับรู้ถึงความเจ็บนี
ฟื้นฟูสภาพจิตใจ ยังต้องพูดคุยกันต่อไปแต่ว่าตอนนี้ต้องให้เกิดการสกัดกันก่อนค่ะกรณีการเสียชีวิตของแบงค์เลสเตอร์นะคะทางผบ.
้ ทานอะไรดีอะคะวันนี้ วันนี้ทานอะไรดีเนาะ
ตร. ก็สั่งการให้ขยายผลการกระทำความผิดของบรรดาเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ที่รุมแกล้งแบงค์เลสเตอร์ทั้งในอดีตและปัจจุบันค่ะพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยถึงความคืบหน้ากรณีการเสียชีวิตของแบงค์เลสเตอร์หรือนายธนาคารคันทีจากการถูกจ้างให้ดื่มสุราเกินขนาดจนเสียชีวิตจากอาการแอลกอฮอล์เป็นพิษจน
โอเค ไหนอะ 2 หรือเราใส่รูที่3 ว่ะ เราควรใส่รูที่3 ไหมอะ รู้สึกว่าสายเส้นนี้มันจะยาวกว่าสายเส้นโดนัลด์ดาร์กที่หมอใช้ซื้อมา
ร่างกายจะรับไหวนะคะโดยล่าสุดได้สอบถามไปยังผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2ได้ร่วมมือกับตำรวจไซเบอร์จับกุมตัวผู้กระทำความผิดแล้วพร้อมทั้งได้สอบสวนและแจ้งข้อกล่าวหารวมถึงตรวจสอบขยายผลเพิ่มเติมว่ามีผู้ใดร่วมด้วยอีกหรือไม่ทั้งในโลกโซเชียลและเบื้องหลังที่กระทำต่อแบงค์เลสเตอร์เพื่อที่จะดำเนินการตรวจค้นและจับกุมเพิ่มเติมก่อนจะตรวจสอบได้ว่าได้กระทำการใดๆต่อแบงค์เลสเตอร์หรือไม่ซึ่งทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
ก็ไม่ใช่ซื้อสิ คุณลูกดวง ซื้อให้หมอ ค่ะ แทนแทนแทน รู้สึกว่าสายอันนี้มันจะยาวเส้นนี้มันจะยาวกว่าเว้ย ไหนอะ เธอ รู้ ขึ้นมา
2ได้รายงานนะคะว่าจะทำให้เรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องที่กระจ่างต่อสังคม้รวมถึงรอผลทางนิติเวชเพื่อนำมาประกอบในการรวบรวมพยานหลักฐาน
ไม่อยาก ลืมตาไม่อยากรับรู ถึงความ นี่ค่ะทุกคน สนใจจิ้มเดี๋ยวปักตะกร้าให้ดีไหม
เมื่อถามว่าจากเหตุการณ์นี้จะ นำไปสู่การไปตรวจสอบเรื่องความร่ำรวยผิดปกติของอินฟลูเอนเซอร์ว่าเป็นเครื่องมือการตลาดออนไลน์หรือไม่ผบ.ตร.บอกนะคะว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นที่ได้รับทราบมาเช่นกัน
ดีไหมคะ ง่วงเงียหมอยังนอนไม่เต็มตา
โดยทางตำรวจภูธรภาค
จัดไป
2 ก็กำลังตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียดอยู่ระหว่างการดำเนินการสืบและสอบซึ่งก็ต้องให้เวลากับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ไปแล้ววันนี้วันอะไรอีก Sunday วันนี้วันอาทิตย์เขาไม่ค่อยขายอะไรอะที่นครศรีธรรมราชวันอาทิตย์นี่คือจบ
และที่ผ่านมาตำรวจภูธรภาค 2 ก็ทำได้เป็นอย่างดี
กำลังคิดว่าทานอะไร แต่ว่าเอาวัตถุดิบมาแล้วทำกับข้าว
ส่วนกรณีที่สังคมตั้งคำถามถึงเหตุการณ์นี้ว่าเหตุที่เกิดขึ้นจนทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วตำรวจจึงเข้ามาดำเนินการตรวจสอบ
ถ้ายังไงก็ จิ้มกับ อั
ถือว่าเป็นลักษณะวัวหายล้อมคอกหรือไม่
นนี้โอเคอยู่นะ work
ผบ.ตร.
จิ้มตรงตะกร้านะคะ
อธิบายนะคะว่าทุกอย่างที่เกิดเหตุจะ